เอา กราบสวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทั้งหลายครับ ตอนเช้ามื้อนี้ มาพบกับตาหนุ่ยแล้วครับ มื้อนี้ตาหนุ่ยพามาเก็บกุ้งครับ ใส่ไว้มื้อแลงวานนี่กับหนองปะปาครับนี่ น้ำแห้งครับ กระสูบน้ำปะปา คือเฮ็ดปะปา น้ำแห้งครับ เลยลองเบิ่งครับ มาวานนี่ค่ำเลยครับ เลยบ่ได้ถ่ายทำครับ เบิ่งตอนเช้าเลยพี่น้อง ตอนมาเก็บเลยครับ เป็นจั่งใด สิหมานบ่ หรือจะเป็นยังไง มาเลยครับพี่น้อง เจอหลังแรกเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับ หลังแรกเฮา เนี่ยหมาน เนี่ยครับ เป็นอะไรเนาะ คือมิดแท้ครับ โอ้ มีโตพี่น้อง มีโตดิฮะ โอ้โห มีโตครับ มีโต ครับพี่น้อง นี่ครับ มีโตครับ เอ้ย ปัด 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 เขย่า เขย่าเบิ่งดูพี่น้อง ดีนะ ดีพี่น้อง ให้เก็บก่อนครับ เก็บ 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 ครับพี่น้อง สั่นยังไหวแล้วครับ จกเอาเลยครับ โอ้ย หยิบก้นเลยหมดเลยครับ ผมเปิดก้นเลยครับพี่น้อง สิกำเอาอย่างเดียว เนี่ยครับ เดี๋ยววางไว้อีกครับพี่น้อง ฮะ วางไว้คือเก่าครับ ใส่ต่อไว้เหยื่อเขายังอยู่ครับ ดีพี่น้อง ดีฮะ เนอะ หลังแรกก็มาแล้วครับ มาแล้ว ไปครับ หลังต่อมาครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อมา หลังต่อมาเป็นยังไง โอ้ย หลังแรกก็หมานแล้วครับ หลังต่อมาเราก็ต้องหมานละ นี่ครับ มาแล้ว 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 โอ้ เต็นออกแล้ว อึ๊บ เป็นแนวใดหลังนี้ โอ้ หมาน มีโตพี่น้อง มีโต โอ้ย อาญะพี่น้องเอ้ย อาญะพุ้นนะ โอ้ย หลังที่สอง อาญะครับพี่น้อง เก็บครับ เก็บ น้องหลังต่อมาครับ เป็นแนวใดครับ อาญะบ่ หลังนี้ ขาดแล้ว ขาดหมดแล้ว อันนี้ก็ได้ เต็นออกดุงดังดังแล้ว อึ๊บ เป็นจั่งใด โอ้ หลังนี้บ่หมานครับพี่น้อง หลังนี้สองสามตัว โอ้ บ่หมานครับพี่น้อง หลังนี้ดีครับ นั่น บ่หมานครับ หลังนี้บ่หมาน เพราะมันขาดครับ ข้างหลังมันขาดหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เข้าไปแล้วมันก็สิออกหมดตัว มันขาดเนาะ ไว้คือเก่าครับ ถ้าเก็บตอนแลงเทื่อเดียว ไปครับ หลังต่อมาครับ โอ้โห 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 ตกน้ำซะเนาะ พี่น้องเอ้ย เนี่ย หลังต่อมาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแนวใดหลังนี้ ประมาณคือกันครับ นิดหน่อยครับพี่น้อง หลังนี้ก็ได้ ได้อยู่นิดหน่อยหลังนี้ นี่พี่น้อง พอได้ตำ พอได้ พอได้ พอได้เช้าอยู่หรอกครับพี่น้อง ผลงานเราอยู่นี่แหละครับพี่น้อง หมู่พวกผัดยากครับ เลยบอกลงแลงวานค่ำๆ ครับ เลิกงานมาเลย วางไว้นี่ครับ เดี๋ยวตอนแลงจะเก็บครับ เหยื่อเขายังอยู่ ปะไว้นี่เบิ่งดูครับ กลางเว็นเป็นจั่งใด ไปครับพี่น้อง หมดก็บ่หลายนะครับ 10 กว่าหลัง ตัวนี้ก็นะ กุ้งก็ใสดีอยู่ครับ น้ำมันแห้งครับนี่ ลองเบิ่งดูว่าน้ำแห้งเป็นจั่งใด หลังนี้เป็นไง โอ้ พอได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวขยับลงมาก่อน นี่ครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ย พอได้ครับ พอได้ เอ้ย เดี๋ยวเช้าอยู่ดอก พี่น้องเขาได้กินอยู่ดอกครับมื้อนี้ มาอยู่ดอกครับ มา มา โอ้ เข้าน้ำออกน้ำครับ เข้าเอานี่ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าครับ วางไว้ เนี่ยเขายังอยู่ ไปครับพี่น้อง แล้วจั่งคอยติดตามว่าผลรวมเป็นอะไรครับ ผลสรุป มาครับพี่น้อง เก็บหมดแล้วครับพี่น้อง เด้อ ได้พอได้ปันเดียวกินอยู่ครับพี่น้อง พอได้แล้วเช้าอยู่ครับพี่น้อง สำหรับหนองปะปา หมดแล้วครับ น้ำก็เริ่มแห้งลง ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สายแล้ว เอาครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปอยู่คูหนองเลยครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ขอบคุณ ขอบมกขอบใจสู่ผู้สู่คนที่ยังคอยติดตามตาหนุ่ยครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงการหาอยู่หากินของตาหนุ่ย ของวิถีชนบทบ้านเฮาครับ กับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา กับหนองปะปาครับพี่น้อง เมื่อเช้ามื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบอยู่คูหนองนี้แล้วครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ